เรารับออเดอร์มาใหญ่หนึ่งกลางหนึ่งเรามาดูกัน ลูกค้าหาแบบไหนคะ กรอบนอกนุ่มใน ใหญ่ๆ อ่ะไปเดี๋ยวเรารับออเดอร์นี้ก่อน
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
หนึ่งพันสี่สิบเจ็ดบาท ใส่ลูกค้าเอาใหญ่ลูกนึง ผ่านเลยนี่ ดูดิ อู้ หกภูด้วยไป พี่ออทำคลิปไปนี่เลยทำคลิป
ถ่ายอยู่
มันยาวไปดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัด
เอาตามใจ หกภูก็จะปอกช้าหน่อย
ใหญ่ๆกลม
เสียใจเจ๊หยิบมานี่แล้วหาที่บนแผงอะบนแผงเริ่มสุกแล้ว หกภูมันก็จะปอกช้าหน่อย วันนี้แม่ต้องไปโอนที่นะบ่ายสามนะ จะลองโอนแปลงแรกดูก่อนเดี๋ยวแปลงแรกโอนจบก็ ลุยต่อเลย ลูกค้ารออยู่ ถ้าทุเรียนหกภูนะ สิ่งที่ได้จะได้ปริมาณมากแต่ว่า สิ่งที่จะเสียก็คือมันจะได้ภูไม่ใหญ่มากเพราะว่า มันหกภู จริงๆทุเรียนห้าภูจะได้ จะได้ภูใหญ่ อันนี้พอหกมันก็เบียดกัน ก็จะมีแอบเล็กอยู่ด้วยอ่ะเอาออกมา เพราะนั้นนับกีบดอกมันมีห้าหรือหกกีบพี่โอ
ห้า
แล้วทำไมมีหกภูได้อะ
ไม่รู้ดิ
เนาะ อันนี้สงสัยแล้ว
เมื่อเช้าเห็นมีทุเรียนลม
ฮะ
ทุเรียนลม
ที่ไหน
ศรีสะเกษไง
เมื่อไหร่
สวนเราอะ
ไม่เข้าใจ
ที่โดนลมตกอะ
ไม่พูดถึงสิจะไปพูดถึงทำไมล่ะ เสียมันก็เสียไปแล้วก็เฉยซะ ถ้าเราพูดนะถ้าเราบอกว่าเราโดน เราเสียหายคนที่เขา เอ่อไม่ชอบเราก็จะสมน้ำหน้า เราพูดแต่เรื่องในสิ่งที่เราทำงานประสบความสำเร็จ พูดถึงแต่ความสุขที่เรามีให้เขาเห็น เดี๋ยวเขาจะรู้สึกสำลัก เขาจะร้อนรุ่ม อะไรที่เราทำแล้วพลาดหรือเสียหายเราจะไม่พูด
ไม่เสียหรอก หล่นแค่นิดเดียวเนื้อยังหนา เปลือกนิดเดียว ใช่ไหม
โดนอ่าต้นล้มไป ต้นน่ะ ถอนต้นไปหนึ่งไปสองต้นแล้วก็ ขาดอีกครึ่งต้น แต่ เหลืออีกตั้ง เป็นร้อยต้นอย่างนี้
เหลือเป็นร้อย
ทัศนคติแม่จะมองมุม อีกมุมหนึ่ง
ผมบอกเอา หลายลูก
ถ้าเราทัศนคติเราเป็นแบบนี้เราจะทำงานและประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะ ให้เรามองอีกมุมหนึ่ง
เอาเนื้อประมาณนี้แม่มามา
เลย
ไม่มากับตังเสียมาพออันนี้แกะพรุ่งนี้จะพอ
เลยไปนู่นต้องเดินกลับมา
แต่แต่ว่าข้างล่างก็เริ่มสุกแล้ว
เอาเอาไปอย่างนี้แล้วไม่ต้องแกะไปก็แกะบางคนนะเสียหายอะไรนิดๆหน่อยๆโอ้ย
พรุ่งนี้ประมาณ
เศร้าเสียใจอยู่นั่นแหละไม่เสียใจทำไมเล่า
เกิน
ลุกขึ้นมาแล้วดูไอ้ที่มันเหลือนะ แล้วก็ทำให้มันดี
แปดร้อยเจ็ดบาท
คอย ดูแลให้ดี
กับกับหาง
เชื่อไหมว่าคลิปเนี้ยเขาจะบอกว่าเปลือกหนาเปลือกหนาเปลือกหนาแบบมาเป็นไวรัลเลย
พอเก็บตังค์แปดร้อยเจ็ดบาท ลูกค้าด้านนี้เลยจ้า
เพราะอะไรรู้ป่ะแม่ไม่ได้สับสันกลางให้ดู แม่ถอดออกมาเลย ตอนนี้แม่ทำใจคำว่าเปลือกหนาได้แล้ว
อืม
กว่าจะสลัดมันออกไปได้ก็เล่นเอาหืดขึ้นคอเหมือนกัน มาเลยคนที่ชอบวิจารณ์เปลือกหนาจัดมาช่วยเพิ่มไวรัลให้จะหมดเลยจ้ามาเลย อู้หู
เมื่อกี้มาเลยสะดุ้งทั้งร้าน
หกภู หกภูจ้า
เออน้อยหกอ่ะ ไม่ข้าว
ไหนว่าหนึ่งพันสี่สิบที่พันเดียว
ไอ้กลางอีกลูก